วันนี้ก็ได้รับพัสดุมานะ อี เอ็ม เอส มาประมาณนี้นะ มาประมาณนี้ ปิดผนึกมาเรียบร้อยอะแต่ว่าถ้าทางจะส่งด่วนเนี่ยแบบว่าด่วนมากอะ <laughs> วู้ไปเลยนะ ข้างในของก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะเพราะว่าเขามันมันก็บุบแค่ตรงนี้มันไม่ได้บีบบุบลงไปข้างใน นะ อันนี้ก็เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะหลวงหลวงพ่อทองสุทธสีโรวัดบ้านไร่ หลวงพ่อทองสุทธสีโรวัดบ้านไร่นะ พอดีผมได้มานานแล้วเหรียญเดียวอันนี้มันก็เลยไม่มีข้อเปรียบเทียบอ่ะผมก็เลยอยากจะ หามาเพิ่มเติมก็รอ เป็นเดือนเนี่ย นะ กว่าจะได้มาอีกสองเหรียญนะเดี๋ยว มาดูแล้วกัน สองเหรียญที่ตามมานะ เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงพ่อทอง รุ่นที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะแต่ก็ประมาณปีนะปีอะไรอะ ปีหกสามนะ ปีหกสาม โอ้ ฟับฟับฟับอืม อืม ปีหกสาม เหรียญพญาเต่าเรือเรือนนะพญาเต่าเรือน รุ่น นี่ ทองสุขใจ เอ่อ มีทรัพย์เขียนซะอ่านยากเลย <laughs> ทองสุขใจมีทรัพย์นะ อืม อ่ะเดี๋ยวมาสาธยายแล้วกันว่า เป็นยังไงนะครับ เหรียญพญาเต่าเรือนนะเขาจะมีเพจอยู่เพจหนึ่งนะชื่อเพจว่าคนรักเพจใน Facebook อ่ะนะคนรักหลวงพ่อทองสุทธสีโรวัดบ้านไร่นะประวัติการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ ก็เขาจะรวบรวมนะรวบรวมการสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองทุกๆรุ่นเนี่ยนะ ก็ดีนะเป็นมาตรฐานดีนะให้แบบว่า ผู้ที่ศรัทธาแล้วก็อยากมีวัตถุมงคลของหลวงปู่หลวงพ่อที่เราเคารพเนี่ยจะได้เข้าไป ค้นข้อมูลได้ว่ามีสร้างรุ่นอะไรบ้างแล้วก็จำนวนเท่าไหร่นะอันนี้เป็นลำดับการจัดสร้างที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะ เป็นประวัติการสร้างเหรียญพญาเต่าเรือน รูปเหมือนนั่งสมาธิรุ่นทองสุขใจมีทรัพย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ นี่ครับ ก็ปลุกเสกกันไปวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นเนื้อทองแดงนะ เท่าที่ผมไปเจอมาผมก็เจอแต่เนื้อทองแดงอ่ะ เพราะเขาไม่ได้ขายเนื้ออื่นนะนะเขาขายเนื้อทองแดงแล้วก็เจอแต่แบบไม่ตัดปีกเงี้ยนะ จะสร้างทั้งหมด อ่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสำหรับ ทองแดงผิวไฟไม่ตัดปีกนะ ต่อเก้ารอบด้วย อันนี้มีป่ะ นี่มีเก้ารอบนี่นะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ วัตถุประสงค์ก็เพื่อสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลด่านขุนทดแห่งใหม่นะ ที่ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาถวายเงินอีก หนึ่งแสน บาทกับหลวงพ่อเลยนะครับ ก็มีการขออนุญาตจัดสร้างประมาณปี หกสอง นะ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอกันยาวนานเลยนะ นี่ ขอไม่ ไม่สัมผัสมือแล้วกันนะ ไม่ต้องแกะออกมาดูอะหรือว่าแกะดี <laughs> เดี๋ยวจะเสียมารยาทแอบส่องแล้วไม่ได้เอามาส่องนี่มันจะยังไงยังไงอยู่นะ ก็เป็นอย่างเงี้ยนะ ไม่มีไม่ไม่ได้ดูขอบตัดสักเท่าไหร่อะนะ มีแต่ขอบตัวปั๊มนะ เออนะ นี่ขอบตัวปั๊มเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย อันนี้เป็นผิวไฟไม่ตัดปีก ทองแดงผิวไฟไม่ตัดปีก มีสร้างไม่ตัดปีกนี่ก็มีหลายเนื้อนะ ในรูปภาพอะนะ มีทั้งเนื้อเงินเนื้อนวะ เนื้อทองเหลืองก็มีนะ แบบไม่ตัดปีกอะนะ มีหมายเลขอยู่ข้างล่าง นี่หมายเลขอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีโค้ดด้วย นี่โค้ดททหารอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยส่องนะ แล้วก็มีนี่เก้ารอบ เก้ารอบนะ รอบมันนี่เลยนะ ด้านหลังมีโค้ดอะไรหรือเปล่านะดูหน่อย อืม เท่าที่ดูนี่ยังไม่เห็นว่ามีโค้ดอะไรเพิ่มเติมนะ เหรียญพญาเต่าเรือน นะหลวงพ่อทองสุทธสีโรนะ นี่ข้างล่าง สุทธสีโรเนี่ยเขียนเป็นภาษาขอมอ่ะสุทธสีโร คำบาลีเขียนขอมนะ อ่ะมาดูอีกหน่อยแล้วกัน ดูสามเหรียญสามเหรียญสามองค์เนี่ยแหละนะ โอ้เหรียญค่อนข้างมีน้ำหนักเลยล่ะนะค่อนข้างมีน้ำหนักเลย ดูเผินๆนี่ละไม้คล้ายหลวงพ่อคูณนะตอนเงยหน้าอย่างเงี้ยนะ ใครที่อยู่ใกล้ๆวัดเนี่ยนะก็เนี่ย เอาไปให้หลวงพ่อทองจานอีกรอบก็ได้นะท่านเมตตาให้นะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงท่านท่านจานให้นะแต่ช่วงนี้ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านจะจานให้หรือเปล่านะ นี่มีโค้ดอยู่ทอทหาร อยู่ตรงนี้ นะ นี่ตัวพระเนี่ย เท้าอื่นก็ไม่เห็นนะยังไม่เห็น โค้ดเลขเก้า รายล้อม ประมาณนี้ อันนี้สีแบบ two-tone หน่อย สีออก two-tone อันนี้เป็นเหรียญแรกที่ได้มาเหรียญแรกที่ได้มาตั้งแต่ต้นเลย ก็ตอนแรกก็ว่าจะมาทำคลิปนะแต่ว่าพอมันมีเหรียญเดียวก็ไม่รู้จะดูเปรียบเทียบกับอะไรนะ ไม่รู้ว่าจะมีเหมือนกันหรือเปล่านะก็เลยต้องรอเวลาหน่อย ได้มานานอยู่เหมือนกันเนี่ยเป็นเดือนแล้วนะเนี่ย ปลุกเสกกันในกุฏิของหลวงพ่อเลยนะปลุกเสกกันวันที่ยี่สิบหก เมษายนนะ สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประมาณนี้แล้วกัน อืม นะรายละเอียดก็ มีลูกเล่นนะมีซ่อนอะไร ตำหนงตำหนิหลายจุดอยู่ นะ ราคายังไม่แรงนะราคายังไม่แรง นี่โค้ดทอทหาร ดูหน่อยแล้วกัน ทอทหาร องค์อื่น ทอทหารอีกองค์หนึ่ง นี่เห็นไหมมีเส้นลงเส้นเลือดด้วยนะ ตามมือตามแขนหลวงพ่อ ปีหกสาม พื้นผิวก็มีลายเส้นต่างๆนะนี่ลายเส้นวิ่งกัน ฝักไขว่เลยวิ่งกันฝักไฟไอ้ฝักไฟหรือฝักไฟ <laughs> นี่แล้วก็มีหมายเลขนะหมายเลขข้างล่างนะหมายเลขคมๆลึกๆ จำนวนสร้างไม่เยอะ สี่พันสามร้อยหนึ่ง เหรียญนะหนึ่งเหรียญ มีหนึ่งด้วยนะ สี่พันสามร้อยหนึ่ง เหรียญ ทั้งหมดเลยนะ ก็มีหลายเนื้อลงยงลงยา ก็มี ทองแดงลงยาอะไรพวกนี้นะ เป็นรายการลุ้น นี่ ตัวหนังสือก็โอ้จะส่องหมดนี่ก็ หลายนาทีเหมือนกันนะเนี่ยอืม ก็เส้นเส้นอะไรก็ นะ ดูไปหน้าหลวงพ่อ ไม่ดูอะไรเยอะแล้วกันนะ มีเส้น วิ่งต่างๆ นะ เก้ารอบนะเก้ารอบอย่างนี้ มีแบบไม่ตัดปีกก็มีนะมีสร้างอยู่นะครับสร้างโดยทั่วไป อดีได้เหรียญ เอ่อไม่ตัดปีกมามีเหรียญตัดปีกอ่ะเขามีสร้างนะ ได้เหรียญไม่ตัดปีกมาก็เลยเอาเหรียญไม่ตัดปีกมาส่องแล้วกันนะ เงินหาไม่เจอเหมือนกันหาไม่ได้อะเหรียญตัดปีกอะ พยายามรออยู่นานเหมือนกันว่าจะมีใครเปิดปล่อยหรือเปล่า ก็ไม่เห็นเลยนะ เออ เห็นเก็บเป็นเงียบเลยนะ คือเก็บเงียบในบางทีไม่ใช่แบบว่าเขาเก็บ เพราะว่าปล่อยไปนี่เข้าเนื้ออะไรประมาณนี้ก็เลยเก็บกันเงียบก็มีประมาณนั้นหรือเปล่า นะ นี่ นะลาย ส่งลายเส้นต่างๆนะนี่มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน นี่ อีกเหรียญหนึ่ง นะ เหรียญออกทูโทนหน่อย มีเหมือนกันเส้นต่างๆนะ เหรียญมีน้ำหนัก พอสมควรนะครับ มีเส้นตัดด้วยนะเส้นตัด เส้นตัดตรงพุทธนี่ พุทโธเนี่ย อืม เป็นขั้นไปนะเป็นขั้น ขั้นกลางระหว่าง คำว่าพุทโธ นี่ทองสุขใจมีทรัพย์ หลวงพ่อทองสุทธสีโลนี่เขียนอย่างนี้ นาชาลีตินี่วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา นี่ นะ ปลุกเสกเดี่ยวเลยนะอันนี้ปลุกเสกเดี่ยว โดยหลวงพ่อทองมั่นใจได้นะ ปลุกเสกเดี่ยว แบบชาติเสือ ไม่ขอเนื้อใครกินอะไรประมาณนี้นะ เดี่ยวอย่างมั่นใจ แล้วอะไรต่อดี นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะดูหน้ากล่องนิดนึงเอามาแนะนำให้รู้จักกันครับ มีมาก็เอามาส่องอะ <laughs> นะมีมาก็มาส่อง นี่นะด้านในกำมะหยี่ มีสีแดงอยู่ ประมาณนี้นะนี่ ก็ ไม่มีอะไรมากมาย นอกจากว่ามีมาโชว์แล้วกันนะ เหรียญพญาเต่าเรือนอีกรุ่นหนึ่งโอ้รุ่นที่เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ สี่ห้า รุ่นได้มั้งที่เป็นพญาเต่าเรือนเนี่ยของหลวงพ่อทองอะนะ อยู่ในลำดับที่หนึ่งร้อยกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดในการจัดสร้างเหรียญวัตถุมงคลในสาย หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะ ก็จะเป็น ลำดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะ มีโค้ดมีหมายเลข ประมาณนี้แล้วกัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญกับเหรียญพญาเต่าเรือน รูปเหมือนนั่งสมาธิรุ่น ทองสุขใจ มีทรัพย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลานไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ